ภูมินิเวศสร้างค่า ใบพลูรักป่า ภูมิปัญญาสืบคน บ้านแม่เกิบ ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีป่าต้นน้ำบ้านแม่เกิบ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ในความเขียวขจีของผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ มีพืชชนิดหนึ่งที่เลื้อยพันต้นไม้ใหญ่อย่างอ่อนช้อย งดงาม นั่นคือต้นพลู พืชมหัศจรรย์ ที่ไม่เพียงแต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ แต่ยังเป็นตัวแทนแห่งภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน แนวปฏิบัติที่ดี เรื่อง ภูมินิเวศสร้างค่า ใบพลูรักป่า ภูมิปัญญาสืบคน ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านแม่เกิบจึงเกิดขึ้น เพื่อจัดกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมาย ให้มีความรู้ทักษะเกี่ยวกับการขยายผล การปลูก การเก็บเกี่ยวใบพลูด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงการนำใบพลูมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่า โดยมีรูปแบบการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
จากการวิเคราะห์ชุมชน เราก็พบว่าชุมชนบ้านแม่เกิบมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความหลากหลายมาก ชาวบ้านมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศ เกิดเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะเรามีป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก เป็นแหล่งปลูกใบพลูที่ชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาเข้ามาในดูแลในเรื่องนี้ เพื่อรักษาป่าต้นน้ำให้คงอยู่ตลอดมา ใบพลูมีคุณสมบัติที่รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดีมาก แต่ปัจจุบันก็เป็นที่น่ากังวลของผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้าน เนื่องจากว่าเยาวชนรุ่นใหม่ มีการออกไปทำงานรับจ้างที่ในเมือง จึงทำให้คนรุ่นใหม่มีความปฏิสัมพันธ์น้อยลง ชาวบ้านมีความกังวลว่าจะขาดผู้สืบทอดภูมิปัญญาเรื่องนี้ ก็เลยมีความต้องการให้ทางศูนย์การเรียนเราจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กรุ่นใหม่ ให้หันกลับมาเห็นความสำคัญ เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาอันนี้ให้คงอยู่ต่อไป ดังนั้นครูจึงได้ศึกษาแนวนโยบาย Thailand 4.0 ที่เน้นความคุ้มค่ายั่งยืน อย่างเช่น ทำน้อยแต่ได้มาก
การปลูกใบพลูนั้นเปรียบเสมือนการทอผืนผ้าแห่งความยั่งยืน ด้านหนึ่งคือการอนุรักษ์ป่า อีกด้านหนึ่งคือการรักษาองค์ความรู้ดั้งเดิม เมื่อชาวบ้านปลูกพลูในป่า พวกเขาไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังช่วยปกป้องผืนป่าจากการบุกรุกทำลาย ต้นพลูที่เลื้อยพันต้นไม้ใหญ่ เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลให้ป่ายังคงความอุดมสมบูรณ์ ใบพลูแต่ละใบแฝงไว้ด้วยเรื่องราวของบรรพบุรุษ วิธีการปลูก การดูแล และการเก็บเกี่ยว ล้วนเป็นความรู้ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เด็กๆบ้านแม่เกิบจะได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของป่า ความสำคัญของความสมดุลในธรรมชาติ และวิธีการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน ผ่านการปลูกและการดูแลต้นพลู
Green Economy เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยีจากพลังงานแสงอาทิตย์ มาช่วยในการผลิตแปรรูปใบพลู และเป็นการส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศในชุมชน พัดซี Culture หรือวัฒนธรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นได้มาเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน
นอกจากนี้ ใบพลูยังเป็นส่วนสำคัญในพิธีกรรมและวัฒนธรรมท้องถิ่น การเคี้ยวหมาก การใช้ในยาสมุนไพร ยากำจัดศัตรูพืช หรือแม้แต่การใช้ในงานหัตถกรรม ล้วนแล้วแต่เป็นการสืบสานภูมิปัญญาที่สั่งสมมานาน การปลูกพลูจึงไม่ใช่เพียงการเพาะปลูกพืช แต่เป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมและความเชื่อให้อย่างรากลึกในจิตใจของคนรุ่นใหม่
ที่ผมจะปลูกบาพูต้นไม้นะผมบัตตาต้นไม้บาพูใช้กินใช้ขายใช้ทำวิธีตัวกีตัวขายตัวกีเป็นยาเหมือนกันนะอ๋อนี่กีเป็นยาครับดีใจครับผมทุกวันก็พ่อลูกๆอยู่ที่นาเบียมาช่วยพ่อนี่ดีใจดีใจมันดูที่บาพูต้นบาพูนี่สะอาดดีมันดูคือดีดีที่สุดมันพอใจ
ผลของการกิจกรรมมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ คือผู้เรียนสามารถเรียนรู้และปลูกใบพลูเก็บเกี่ยวใบพลูด้วยวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านแบบดั้งเดิมได้ สามารถรักษาป่าต้นน้ำด้วยภูมิปัญญาของถิ่นที่สืบทอดต่อกันมา และสามารถแปรรูปใบพลูให้ยืดอายุได้ยาวนานยิ่งขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีจากแสงอาทิตย์ ผู้เรียนสามารถต่อยอดใบพลูให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น และนำส่วนที่เป็นของเหลือจากการผลิตสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อม การปลูกใบพลูจึงเป็นทางออกที่ยั่งยืน เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และการอนุรักษ์ธรรมชาติ เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และเป็นการส่งต่อความรู้และความรักในธรรมชาติไปสู่อนาคต ทุกครั้งที่ใบพลูเขียวขจี นี่ไม่ใช่เพียงพืชธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เป็นความหวังของป่าที่ยังคงยืนหยัด และเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่จะสืบทอดไปอีกหลายชั่วอายุคนตราบนานเท่านาน